ความสัมพันธ์ เธอสองคนเธอจะนั่งห่างกันไปถึงไหน เว้นระยะห่างแล้วลูก นี่ เล่นกัน ฮึบ ของอันยะฮึบ ของอ้อฮึบ อ้อเล่นเร็วอ้อเล่นเร็ว อ้อเล่นเร็ว อ้อเล่นเร็ว เล่นกับอันยะเร็วฮึบ อันยะเล่นเร็วเห็นไหมฮึบดูอันยะเหมือนแมวน้ำเลยลูกดูฮึบเอาอ้อเล่นเร็วฮึบ เอาไปฮึบ ฮึบอันยะเล่นฮึบ อันยะฮึบเก่งมากเก่งมากฮึบฮึบเอาอ้อเร็วอ้อเร็ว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 เฮ้ยใกล้กันแล้วเร็วเร็วอ้อเล่นกับเขาเร็วอ้อเร็วเร็วอ้ออย่างงงสิลูกอ้ออ้อดูอ้อดูเห็นไหมงี้ดูอ้อดูฮุบนี่อยู่บนตัวเขาบนตัวฮุบฮุบฮุบกองเชียร์หนูเชียร์ฝ่ายไหนหนูเชียร์ฝ่ายไหนลูกหนูเชียร์ฝ่ายไหนอ่าโอเคหนูเชียร์มาริโอให้เขาสามทีอ่ะฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้เร็วดูดิดูเจ๊เขาดิอุ้ยดูดูดูฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ โอ้เล่นสิลูกโอ้หนูจะดูอย่างเดียวไม่ได้ หนูจะดูอย่างเดียวไม่ได้ลูกหนูเล่นสิลูก นี่ อึบ ดูดูเจ๊อันย่าสิอุ้ยสนุกเจ๊อันย่าหนูอุ้ยเจ๊อันย่าฮึบ โอ้ไป อ่ะโอ้เร็ว โอ้เร็วมันอยู่กับโอ้แล้ว โอ้เร็ว โอ้ไม่เล่นเลยอะลูก โอ้เล่นเลยลูก ฮึบ โอ้ฮึบ เควินเงียบเงียบ โอ้เร็ว โอ้ เควินลูกไม่เอา ไหมไหมโอ้เห็นไหม โอ้เห็นไหมอันย่าเล่นเนี่ยเห็นไหมฮึบ โอ้เริ่มเล่นละโอ้เริ่มเล่นละเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันฮึบ เอาเร็วลูกฮึบ ฮะโอ้เล่นเร็วฮึบ โอ้เก่งมากเราเข้าใกล้กันแล้ว